หรือว่าเจ้าหน้าที่ประกันสังคม จะเป็นผี ตามหลอกหลอนผู้ประกันตนอยู่เรื่อยไป วันนี้มีเคสที่พี่หมออ่านแล้วไม่สบายใจ อยากให้เพื่อนๆลองรับฟัง
สี่สิบ ส่งมาเจ็ดปีลาออกแล้วได้เงินสมทบชราภาพอย่างเดียวหรือคะเงินต้นเจ็ดปีไม่คืนหรือคะ ดิฉันส่งไปประมาณ เจ็ดพัน บาทลาออกได้เงินชราภาพคืนมา สามพันเก้าร้อยแปดสิบหก บาทแล้วเงินต้นไม่คืนหรือคะ พี่หมอเลยตอบไปว่ามาตรา สี่สิบ ทางเลือกสองและสาม ได้คืน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่ส่งไปครับพร้อมดอกเบี้ยเนาะก็ดอกเบี้ยประมาณสักปีละ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ เขาก็พิมพ์กลับมานะครับครั้งแรกที่ทำม สี่สิบ เจ้าหน้าที่บอกเป็นการออมเงินจะได้เงินต้นที่ส่งมาพร้อมดอกเบี้ยและเงินชราภาพเมื่ออายุครบหกสิบ ก็ไปลาออกเจ้าหน้าที่บอกเป็นการซื้อประกันมิใช่การออมแสดงว่าดิฉันถูกหลอกมาเจ็ดปีโถ ประกันสังคม พี่หมอก็เลยพิมพ์ว่าโดนหลอกครับเจ้าหน้าที่ที่พูด เป็นคนใดครับที่ประกันสังคมค่ะเจ็ดปีที่แล้วพี่หมอก็เลยถามว่าอาจจะเข้าใจไม่ครบ ถ้วนหรือไม่ครับนี่นะครับเป็นอุทาหรณ์เนาะพี่หมอขออธิบายเพิ่มเติมนะครับว่ามาตรา สี่สิบ ส่งแล้วถ้าจะหวังเงินบำเหน็จชราภาพอย่าได้หวังเลยเนาะส่งหนึ่งร้อยคืนห้าสิบ สามร้อยคืนหนึ่งร้อยห้าสิบมันจะไปกำไรได้อย่างไร หวังก็คือการได้ค่านะครับ สองสามอย่างนะครับก็คือเรื่องของการ ได้ค่าเชยรายได้นะครับจากการเจ็บป่วยพิการนะครับ แล้วก็เสียชีวิตครับเนาะอย่าไปหวังเรื่องเงินบำเหน็จ ที่จะได้เลยครับมันได้น้อยแน่นอนอยู่แล้วเนาะอุทาหรณ์นี้หวังว่าคนที่ดูมาตรา สี่สิบ จะเข้าใจนะครับพี่หมอแนะนำส่งมาตรา สี่สิบ ตลอดชีพเช่นกันครับ
ได้ดูคลิปแล้วคิดยังไง ประกันสังคมเป็นสัมภเวสีหรือไม่ หากเพื่อนๆคิดว่าประกันสังคมคอยหลอกคอยหลอนผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า หรือ สี่สิบ ตามอุทาหรณ์นี้ช่วยแชร์ไปที่เจ้าหน้าที่ประกันสังคม แชร์ให้ถึงเจ้าหน้าที่ประกันสังคมด้วย